ครับไออันอันเดียวกันกับที่ผมเรียกใช่ป่ะผมเรียกลาล่ามูฟอะไลน์แมนอันเดียวกันใช่ป่ะ
ใช่ครับคุณลูกค้ามึงจะรีบไปไหนครับ สี่สิบพี่อยู่ซอยสี่สิบใช่ไหมครับ
ซอยสาม ซอยสามสี่ครับมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
ซอยสามสี่รอซอยร้านมันจงปะ
บรรจงไหนฮะบรรจงกองยาวป่ะ
อ๋อได้เดี๋ยว ซอยสามสิบสี่อ๋อโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปรับว่าพี่ของใหญ่ไหมเอ่ย
ก็ของผมก็ใหญ่อยู่นะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไปดูครับ ครับ
อ่ะแล้วลูกพี่มั่นใจได้ไงว่าเป็นเขา
จำหน้าได้
อ่ะแล้วทำไม แล้วทำไมเขาไม่เอะใจว่าเป็นลูกพี่เลยอ่ะ
ไม่รู้หรอกเอาเบอร์มือถือโทรมา
ไอ้เหี้ยมันมัน
ถ้าถ่ายตั้งแต่ตอนแรกโคตรฮา ไลน์ไงครับเอาผมเรียกลาล่ามูฟครับ
ชอบตรงมันมันจงคอยาววะ
จริงๆมันมันจงมาเป็นร้านลงกลึงกูรู้กูนึกอะไรไม่ออก
ไม่ใช่
เธอลูกเธอไปบังคับ
แม่งไม่รับเลย ใส่แม่งซัดให้ไวเลยอยากเห็นหน้า บรรจงกองยาว ของพี่ใหญ่ไปแล้วของผมก็ใหญ่ กลัวแม่งกำลังมา
ฮัลโหลครับ
ครับไออันอันเดียวกันกับที่ผมเรียกใช่ป่ะผมเรียกลาล่ามูฟอะไลน์แมนอันเดียวกันใช่ป่ะ
ใช่ครับคุณลูกค้ามึงจะรีบไปไหนครับ
มึงรู้เหรอ
รู้แล้ว
ไอสัตว์เออเออ
อย่าไปแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรก็ว่าไอ้อะไรมันไม่เล็กไอ้เสียงคุณคุณครับคุณลูกค้าคุณลูกค้ารอสักครู่ครับผม เดี๋ยวผมจะไปดูของคุณลูกค้าครับสวัสดีครับ
เออ ไอ้สัตว์ นึกว่ามันไม่รู้ ไอ้เหี้ย อุตส่าห์เตรียมกล้องรอ แม่งเอ้ย ก็ว่ามันจงก็ เปิดประตูให้เขาหน่อย สวัสดีครับมารับของแล้วครับ
ครับผมลาล่ามูฟมาแล้วครับ
ผมเออ
แหมชิงโทรก่อนด้วยโคตรแสบเลยชื่อลูกค้ายังไม่ขึ้นเลยโทรยิงโทรก่อน
อันนี้ถูกแล้วล่ะมู
เบอร์ก็มีทำเอ้ย เฟซก็มีทำไมไม่นี่ล่ะ
เมื่อกี้บอกไลน์แมน
ก็ไลน์แมนไง
เนี่ยของแค่นี้ไม่ใหญ่ใหญ่ปะ
ไม่จะดูของไงของลูกค้าไงใหญ่เปล่าแล้วแล้วอะไรกลับ
เอากล่องประมาณนี้กลับแค่นั้นแหละ
อี ที ยู Shop ใช่ไหม
ไปถูกปะ
โห
แล้วไปได้ไหม
ไปได้ จะไปไม่ได้ก็
จัด
ค้างไป
จัดไป ส่งไวถึงภายในหนึ่งชั่วโมงโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวให้ติ๊บ สิบห้าบาท
เขาไม่เอาตังค์ไปก่อนเหรอ
รู้รู้จักปะเนี่ยมันบรรจงกองยาวอะ แล้วมันเหมือนกันปะไลน์แมนอะ